โอ้ รับรถวันแรกว่ะ <laughs> โอ้ สบายกว่าน้องเศรษฐเดียวเลย นี่ถ้ามีแบบ cruise control นี่ สบายแล้วล่ะ โอ้ พระเจ้าจอร์จ นุ่มละมุนตูดมาก โอ้ เชือกเชือกโอ้จานเบรกยังใหม่อยู่เนาะ มาแล้วครับไม่สี่กิโลนะครับ เดี๋ยวอารมณ์แบบต้องพาไปเขาเรียกว่าอะไรนะ พาไปเอ่อ ไปโหลดหน้าสักนิ้วจุดห้า เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะน้ำมันมีอยู่ขีดเดียว โอ้โห โอ้มาว่ะ พี่ไปรษณีย์ โอ้ยังไม่ชินกับมิติรถเลยอ่ะ <laughs> มัน มันแลดูนั่งสบายเกินไปอ่ะ มันไม่ทรมานนะ มันผิดคอนเซปต์เอ่อ ผิดคอนเซปต์เขาเรียกว่าอะไรวะ BigBike โอ้ไฟเลี้ยวแม่ง โอ้ ก็โอเคอยู่นะเบรก <laughs> โอ้อัตราเร่งก็ไม่ได้ขี้เหร่เลย โอ้แป๊บเดียวแบบร้อยสามแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องแต่ประเด็นคือแม่ง ลมเอาเรื่องมากกว่า ด้วยความเป็น BigBike นะเรา ต้องหมดปอก โอ้ร้อยห้าสิบ พระเจ้าจอร์จ โอ้ย จะตบอ่าเขาเรียกว่าจะเชนเกียร์แล้วอ่ะ <laughs> เออเป็นความรู้สึกที่มันไม่ไม่ได้คุ้นเคย กระจกใหญ่บลักกักนะครับมองเห็นทั่วถึง แต่รู้สึกว่าสั่นไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับไม่ไม่ค่อยได้ดู <laughs> เฮ้ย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  มันไม่มีเชนเกียร์ แต่ไม่เป็นไรนะรถสวยให้อภัยได้ ไอ้ยะ อารมณ์เบรกแบบดังเอียดเอียดเอียด โอ้รับรถมาแรกนะครับ สดกับ ZONTES สามห้าหกแปดเอ้ยไม่ใช่ สามหกแปด จี นะครับอัตราเร่งตอนรอบตอนนี้ของเขาค่อนข้างดีจริงๆเราเรียกได้ว่า เขาทำมา ค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็รุนแรงว่าแต่แท็กซี่คันนี้เขาจะเอายังไงครับเนี่ย เอายังไงยังไงคันนี้อ่ะ เออเออเออ วะ อัตราเร่งอาจจะไม่เท่ากับ น้อง zh นะ แต่บอกได้เลยว่าโคตรดีสำหรับ big scooter นะ เบรกหน้าเบรกหลัง จึงๆครบๆนะครับ โอ้ ซึ่งแน่นอนครับเข้าโค้งก็ แลดูจะสบายกว่าน้อง zh ค่อนข้างที่จะเยอะ โอ้ข้างหน้าเขา เลี้ยวแบบ MotoGP เลยอะ โอ้ ไม่ช่างแลดูสบายเกินไปจริงๆ <laughs> โอ้แต่ลมตีหมวกกันน็อกแบบลมมันหลุดมาจากคิวอ่ะ เอ๊ะเราเติมน้ำมันเลยดีกว่า รถใหม่อะรถใหม่ ยังไม่ค่อยคุ้นชิน ซุบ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  ซุบ เอาเก้าห้าเกสสองร้อยครับ เออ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  อืม เดี๋ยวสแกนจ่ายครับ เรียบร้อยครับ ผมครับ โอเคสองร้อย ได้มา ขีดหนึ่ง อะไรวะนี่ โอ้ขาเป็นบัลเล่เลยว่ะประเด็น รถแม่งอ้วนจัด เอาดิเอาดิเอาดิ ไอ้เหี้ยสอง สองร้อยห้าลิตร ได้มาขีดเดียวเองอ่ะ สวบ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  เอ้ยไม่เหมือนน้องแดงว่ะเบิ้ล เบิ้ลรอบไม่ได้ ดูดูขาดิ โคตรเป็นบัลเล่เลย มันจะรอดไหมวะเนี่ย ขี่ในเมือง โอ้ <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่อง เดี๋ยวขอเรียนรู้ โอ้ย ถือว่าไม่ขี้เหร่บอกเลย <laughs> แต่ตาลมโคตรบอกเลย โอ้เบรกหลังแม่ง feel feeling good มากเลยอะ แต่เบรกหน้านี่ สงสัยต้องไปหา Brembo แล้วมั้ง ศูนย์ถ่วงข้างล่างแม่งโคตรดี ขี่มันมากเขาบอกเลย เสียดายมันถ้ามีแบบ เทคโนโลยีอะไรนะของ ของ เอ็น แม็ก อะ มันน่าจะดีนะแบบหน่วงหน่วง engine ให้สักหน่อยอะไรเงี้ย ผมว่ามันค่อนข้างที่จะโอเค อย่าเพิ่งออกมานะเว้ยอย่าเพิ่งออกมานะเว้ยเออแล้วมันก็ออกมา <laughs> นี่ไง รถใหญ่ๆก็ มุดลำบากผมแม่งถอดการแฮนด์ออกไปแบบ โคตรดีอ่ะ ปกติการแฮนด์แม่งมันมันบัง บังเห็นมองไม่ค่อยเห็น ติดอะไรอ่ะ ติดอะไรวะ โอ้โหแม่งลม <laughs> มันเลยมาจากคิวแล้วมันตีเข้าหมวกมาเลย สงสัยต้องเอาคิวยกขึ้นสูงกว่านี้ ขี่มันแท้ ชุบ เออ โคตรเพลิน อะไรของเขาครับนี่ สวบ โอ้แม่งแบบบัลเล่มาก ชกเข่งๆยังไงไม่รู้ ลูกบ้านครับรถยังไม่ได้ป้าย
ฮะ
รถยังไม่ได้ป้ายครับ
รถยังไม่ป้ายพี่สติ๊กเกอร์ไว้ไหม
อ๋อไม่ได้ติดไว้ครับ
เอาแล้ว สติ๊กเกอร์พี่มีไหม
มีครับ
แต่ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ติดครับ
อยู่ไหนอะพี่
ฮะ
มันอยู่ไหนสติ๊กเกอร์
อยู่อยู่ที่ห้องครับเพิ่งไปรับรถมา
เอาแล้วพี่เอาลงมาติดให้หน่อยนะ
ครับได้ครับ
เผื่อเขาไปตรวจไม่เจอเดี๋ยวเขาจะล็อกล้อ
อ๋อ ได้ได้ครับ ขอบคุณครับ ชัวร์ มาถึงแล้ว โอ้ย เอา ขาตั้งอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ย โอ้ย